สองสาม ครับ ครับขออนุญาตครับหนึ่งสองสามขออนุญาตครับ
ยกอก อึ๊บ
บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญ ผู้อำนวยการศูนย์ใจผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือ กรมการพลังงานทหาร ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกัน ประกาศณวันที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2566
ผมได้เห็นถึงศักยภาพของหน่วย และบุคลากร ผมจึงมีหน้าที่ ในการมาต่อยอดเพื่อให้หน่วยปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความดีที่พวกท่านได้มอบให้กับผมตลอดมานั้น แต่ยังคงอยู่ผมได้กล่าวไปนั้น สมบูรณ์พูนผลด้วยจตุรพิธพรชัย และสัมฤทธิ์ผล
ศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ แต่ยังความปลาบปลื้มเป็นล้นพ้น แต่ผมขอน้อมรับหน้าที่นี้ไว้ด้วยความสำนึกในความรับผิดชอบอย่างยิ่ง แห่งองค์พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้ท่านรองเจ้ากรมการพลังงานทหาร พร้อมทั้งครอบครัว ประสบแต่ความสุข สิริสวัสดิ์พิพัฒน์มงคล สมบูรณ์พูนผล ด้วยจตุรพิธพรชัย เมฆมาหลอกนึกว่าล่ม แป๊บเดียว